สบายดี มื้อนี้นะแม่หมอนน่ะสิกินยำสลัดเด้อพี่น้องเด้อมากินยำสลัดนำแม่หมอนเด้อมื้อนี้นะ ซื้อยำสลัดสองถุงถุงละ10,000 40 บาทพี่น้องถุงละ40 บาท ร้านเพิ่นอยากอีแม่ว่าซื้อยำสลัดมากินเด้อว่าซั่นเด้ ก็เลยไปซื้อมาสู่ร้านกินเขาคิงอยาก อันนี้ก็บาร์บีคิว บาร์บีคิว 40 บาทคือกันอันนี้ก็ได้ หาไม้ 40 บาท หาไม้10,000พี่น้อง กินกันเด้อหมดทุกผู้ทุกคนเด้อ FC ประเทศลาว FC ประเทศไทย <laughs> ทางต่างประเทศมาเด้อ กินนำกัน
เผ็ดตรงไหน
แม่ก็บ่ฮู้ว่าเผ็ดบ่หรือหยังแม่ก็บ่ฮู้แม่เห็นมันเป็นตาแซ่บ
สบายดีพี่น้อง
แม่เห็นเป็นตาแซ่บแม่ก็เลยซื้อ
น่ากิน
แกะน้ำมาใส่ กินเบิ้ง เอิ้นพี่น้องกินน้ำเนี่ยมันจะสบายดีพี่น้องเอิ้นหน่อยว่า เอิ้นพี่น้องกินน้ำหน่อยกว่าลูกเอ้ย เอิ้นแม่แม่บอกนะ อย่าซื้อ อย่าซื้ออย่าซื้อ งามลูก แกยากยากอะไรกัน เป็นได้เพชรบ่บาร์บีคิว
อืม
ฮะ
ส้ม
<laughs> กับมะเขือเทศเนาะอันนี้เจ้ากิน <laughs> มะเขือเทศ มันเสียบมะเขือเทศมันก็สมเลยเนาะ
เอาหนักเผ็ดด้วยนี่
กับมะเขือใหญ่แล้วก็หอม
บ่เผ็ด
หอมบัวหอมอันหยังหอมหัวใหญ่เขาเสียบมันมีหยังบาร์บีคิว แค่นั้นแหละ โอ้ยแกยากเลยจะกินเนี่ยก็ลำบากลำบน ลำบากลำบน มามามาพี่น้อง มาอ้ำนำกันมาเด้อพี่น้องเด้อ อ้ำนำกันเด้อ เบิ่งแม่อันนั้นก่อน คนก่อน คนเข้ากันก่อน ถุงละ40 บาท 20,000 กีบ ซื้อสองถุงหนึ่งถุง 10,000 เป็นเงินบาทก็ 80 บาทพี่น้องนี่ สองถุง มากินนำกันเด้อ เด้อสาลีเอ้ย มากินนำเอื้อยเด้อล่ะเด้อ ยำสลัด นกน้อย ตุ๊กตา เพชร ต้นวางมาเด้อเด้อ อันนี้กะสิอ้างอันน้องสาวผากเงินให้ซื้อของให้หลาน สิอ้างเกิบให้เฒ่าคิงเด้อนี่เด้อ เอื้อยซื้ออันนี้ให้เฒ่าคิง คู่หนึ่ง 70,000 กีบ คู่ 70,000 กีบ 200 กว่าบาท อันนี้ค่ะ เกิบนักเรียนเพิ่น เกิบเพชรผ้าใบ เพราะว่าเพิ่นมีคู่หนึ่งอีกแล้ว ซื้ออีก เปลี่ยนคู่นั่นคู่นี้นะ
อย่ามันเปื้อน
อย่ามันเปื้อน ซื้อให้เพิ่น 70,000 กีบ 300 กว่าบาท เกิบคู่นี้ คิดว่าเพิ่นซัก เพิ่นบ่ได้ซัก ยังบ่ทันได้ซัก ถือก่อน บ่ต้องซักมันดอก บ่ได้อันนั้น แล้วก็ซื้อปึ้มโหลหนึ่ง 30,000 กีบเด้อ ซื้อให้หลานนั่น 30,000 กีบ ขอบใจแม่นะแม่ลูก แม่จะฝากให้นะ
ขอบใจเด้อแม่เด้อ ที่ซื้อเสื้อขาว ซื้อปึ้ม ซื้อเกิบให้ ขอบใจหลายๆ
ขอบใจแม่แหละ ไอ้เสื้อขาวนี่ก็ได้ ได้เสื้อตัวหนึ่ง เพราะว่าเสื้อขาวเพิ่นก็ยังอยู่สองตัวสามตัวเนาะ ก็ซื้อเพิ่ม ซื้อเพิ่มอีก อันนี้กะ 45,000 เสื้อตัวนี้ 45,000 ก็ 100 กว่าบาท จักร้อยเท่าใดแหละ บ่เข้าใจไล่พี่น้อง 45,000 เพิ่นแม่ยังบ่ได้รีดให้ซ้ำนี่
มันหยอนะ
มีอยู่เตารีด แม่สิรีดให้
กับเสื้อในห้องเฮายังหยอคือกัน
เออ แล้วแม่สิรีดให้ 45,000 ซื้อให้หลานได้เสื้อขาว แล้วก็กระเป๋า กระเป๋าใส่ปึ้ม อันนี้หั่น 50,000 กีบเด้อล่ะเด้อ เอื้อยซื้อให้หลานเจ้าหั่น 50,000 กีบ เพิ่นจะได้ใส่ปึ้ม ถุงใส่ปึ้ม ไม้บรรทัด แล้วก็สอการเรียนเพิ่นนั่นแหละ แล้วก็สอสี จักเท่าใดหลายๆ รวมอยู่ในนี่มีอยู่ หม่องเท่าใด หม่อง 20,000 นี่แหละ ในนี่เห็นก็ได้
ก้านละพันบ่
เออ ละประมาณรวมทั้งอันนั้นอันนี้ก็ประมาณเท่าใด 10 ปลายพันเท่านั้นแหละเนาะ
อันนี้ 10 สาม
อันนี้ 10 อันนี้ 10 เออ ตัวนี้ 10 อันนี้สาม เนี่ยก็เป็น 10 เลยเนาะ ซุมนี้ทั้งหมดนี่ก็ ตัวนี้เป็น 20,000 อันนี้นะ บิกซอ แนวลึบ แนวลึบบิก อันนี้ค่ะ ซื้อเพิ่น ขอบใจเด้อล่ะเด้อ ห่วงหลาน แล้วการใบคำฮ้องหั่น มื้อวันจันทร์จั่งสิได้ไปซื้ออยู่โรงเรียน ไปถามอยู่ห้องการ เขาไปถามห้องการ เพิ่นว่าส่งมาทางโรงเรียนแล้ว เพิ่นว่า แล้วก็สิไปซื้อเอาอยู่ทางโรงเรียน อันคนหนึ่ง 300,000 ใบคำฮ้องคนหนึ่ง 300,000
ไม่บ่
เออ ม.1 หั่น ขึ้น ม.1 อ่ะ คนหนึ่ง 300,000 คันว่าเฮือนหนึ่งมีสามคน คันว่าเฮือนหนึ่งมีสามคนแหละ เพิ่นลดออกคนหนึ่ง เอาแต่สองคน เพิ่นว่าแบบนี้ ถ้ามีคนเดียวคือเสียเต็ม คันมีสองคนก็คือเสียเต็มคนละคนเลย คนละ 300,000 เพิ่นว่าแนวนั้น มื้อวันจันทร์จั่งสิได้ไปซื้อให้เพิ่น เอาโต่งนี่นะลูก เอาจานโต่งกินให้ อยากกินเดี๋ยวนั้น ไปซื้อให้เพิ่นแล้วก็เซ็น แล้วก็เพิ่นก็สิได้ไปขึ้น ม.แล้วบัดนี้ บ่ได้เฮียนอยู่ในบ้านเลยพี่น้อง ไปเฮียนอยู่ ม.พุ้นแล้วบัดนี้ ขึ้น ม.1 ปีนี้ เขาคิงนะ ขอบขอบใจเด้อล่ะเด้อ ฝากเงินมาซื้อเครื่องให้หลานเข้าโรงเรียน ก็ซื้อใบคำฮ้อง ขอบใจหลายๆ ขอบใจแม่นะลูก
ขอบใจเด้อแม่เด้อ
มา มา มากินนำกันพี่น้อง มาเด้อ ยำสลัด โอ้ย แซ่บเด้อ ยำสลัดเจ้านี่เฮิงแล้วบ่ได้ซื้อมากิน มื้อนี้บ่อยากข้าว อ่ะ กินยำสลัดก่อนว่าซั่นเด้ คิงเพิ่นว่าเฮาก็บ่อยากข้าวแม่ ไปซื้อยำสลัดมากินนะว่า ไปซื้อมาสู่หลานกินพี่น้อง คีบใส่จานนะ คีบใส่จานแล้วกินในจานลูก จะบ่เป็นเงือน คีบใส่จานไป เดี๋ยวกินเบิ่งบาร์บีคิวก่อน ผิวงาม กินมะเขือเทศผิวงามเพิ่นว่า แซ่บเด้อ น้ำจิ้มแซ่บ เบิ่งเด้อหาหอดแล้วจ้ะ นะ มันฮอดก่อน 10 ปลายนักหน่อย เอาใส่เนื้อน้อยเดียวเนาะ
แนวพริกอันนี้เป็นตาเผ็ดเนาะ
มันบ่เผ็ดแต่พริกนะ พริกไทยบ่เผ็ดลูก
บ่
มันบ่เผ็ดพริกไง ใส่กับซื้อมา เขียนมาเยอะ อยู่ตู้นะ 5 โมงครึ่งแล้วเลย ฝนบ่ตก แดดมืดมื้อพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้แหละฝนบ่ตก แดด แซ่บๆ ยำสลัด แม่เจ้ามาค่ำคุมื้อบ่ เก็บเลย บ่ได้มาเข้าพาข้าวนำเลยเดี๋ยวนี้ เรียกมาค่ำคุมื้อ อาบน้ำอาบในแล้วค่ำก็ขี้คร้านจักมาแล้วก็บ่ได้มาแหละ บ่ได้ฮ้ายได้ยากกันเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ฮ้ายได้ยากกันเด้อ ถูกต้องกันอยู่ ช่วงนี้เพิ่นก็มีเวียกให้เฮ็ดแล้ว เพิ่นก็เลยไปเฮ็ด บ่ได้ฮ้ายได้ยากกันดอก ถ้าน้อยๆ ก็เมือเบิ่งป้า อยู่บ้านพ่อเพิ่น ป้าบ่สำบาย มีผู้นึ่งข้าวนึ่งน้ำให้เพิ่นเฒ่าเลยเนาะ ซักเสื้อผ้าให้เพิ่น ก็เลยเฒ่าน้อยเมือ
เอาคลิปนี้คิงกันลาไปก่อนนะพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย
เอาคลิปนี้ก็แม่หมอนลาไปก่อนเด้อ อย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ช่องบ่าวน้อยและครอบครัวเด้อพี่น้องเด้อ บาย